วันนี้เราจะมาพูดถึงกรุงเทพมหานครกันครับ กรุงเทพเนี่ยถือว่าเป็นมหานครที่มีความย้อนแย้งที่สุดเมืองหนึ่งเลยครับ กรุงเทพแห่งนี้เป็นเมืองที่ติดอันดับหนึ่งเป็นแชมป์เลยนะครับ เมืองที่น่ามาเที่ยว แล้วก็น่ามาทำงานที่สุดของโลก แต่ว่าในเวลาเดียวกันกรุงเทพแห่งนี้ก็เป็นเมืองที่คนเนี่ยทำงานหนักที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก และเป็นเมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของอาเซียนครับ ในความย้อนแย้งนี้กรุงเทพเนี่ยก็ถูกขับเคลื่อนด้วยกลุ่มคนมากหน้าหลายตานะครับแม้กระทั่งในช่วงเวลากลางคืนที่คนทั่วไปเนี่ยอาจจะกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ แต่ว่าสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งชีวิตพวกเขากำลังเริ่มต้นขึ้นครับ
ชีวิตในตอนกลางคืนมีความหลากหลาย ลักษณะเป็นพหุลักษณ์ประเภทหนึ่ง ในความเป็นพหุลักษณ์ตรงนี้นี่เองเนี่ยมันได้รับความสนใจจากทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความเป็นเสน่ห์ของกรุงเทพในตอนกลางคืนเท่านั้น แต่ว่ามันยังสร้างในเรื่องของประเด็นรายได้ในทางเศรษฐกิจ ฉะนั้นในเรื่องของเศรษฐกิจยามราตรี หรือ night time economy มันคืออะไร จริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่เราง่ายๆค่ะรู้จักว่าตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินไปถึงเช้านะคะ กิจกรรมทั้งหมดที่จะอยู่เกิดขึ้นในทางเศรษฐกิจ กิจกรรมทางชีวิต กิจกรรมทางสังคม ผู้คนทำงานในภาคส่วนนี้ประมาณ 200,000 คน แต่ตัวเลขจากข้อมูลจากต่างประเทศทั่วไปเนี่ยสรุปได้ว่าตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขที่มากพอสมควรที่ถึง 4.5 ล้านคนอันนี้ค่ะ แล้วเราคิดว่าตัวเลขตรงนี้อาจจะมีผู้คนที่ยังไม่ได้อยู่นอกการสำรวจอีกเป็นจำนวนมาก ที่ใช้เวลาใช้ชีวิตการทำงานอยู่ในช่วงเวลากลางคืน
ชื่อรัตนาวดี คุณประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อพี่กบ เป็นแม่ค้าขายดอกบัว อยู่ปากคลองตลาด
สุธาทิพย์วงศ์วิกิตนะคะ อยู่ชุมชนวัดสัมพยา ชื่อเล่นชื่อป้าแดง อายุ 69 ย่าง 70อะค่ะ มาจองโต๊ะค่ะ
กบก็จะมีลูกดงจากสุพรรณบุรี เขาก็จะเป็นคนทำแล้วก็ส่งมาให้พี่ขายที่ปากคลอง แล้วก็จะมีรถจากสุพรรณมาให้ปากคลองตลาด แล้วพี่ก็เข็นขนส่งมาขายที่หน้าตลาดอีกทีหนึ่ง3 วัน น้องมันโกนหัวโกนมันโกนที่ราคาจะดี
เพราะว่าจะมีเพจป้าจองโต๊ะ จะมีแขกมาจองโต๊ะ เราก็ออกมาเพื่อจะจองโต๊ะให้แขกที่เขามาอยากจะได้ที่ดีๆ บางคนเนี่ยเขามาช้าเนี่ยกว่าเขาจะแต่งตัวเสร็จอะไรเสร็จอย่างเงี้ยเขาก็ จะจ้างพวกป้าๆเนี่ยมาจองโต๊ะ เขาอยากจะได้ที่ข้างหน้าเพราะที่ข้างหน้า มันใกล้ๆกับเพลงด้วยแล้วมันสนุกด้วยเขาถึงมาใช้เพจอันนี้ เสียเงินไม่ว่าแต่ขอให้มีความสุข
จริงๆ แล้วป้าจองโต๊ะเนี่ยจะเกิดจากว่านะลูกค้าคนเที่ยวกับคนรับจองเนี่ยมันมีบางอย่างที่ตอบสนองไปด้วยกัน คนไปเที่ยวเนี่ยก็จะไม่มีเวลา ก็ให้คุณป้าต่างๆเนี่ยไปจองโต๊ะให้ก็ยอมเสียค่าจองค่าอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอุปสงค์อุปทานความต้องการของทั้งคู่เนี่ยไปด้วยกัน ทุกอย่างมาตอบโจทย์หมด
รายได้ก็พอได้นะลูกนะจะช่วยครอบครัวมีรายได้ตรงนี้เอาไปเสริมครอบครัวเราดีหน่อย ไม่ต้องประหยัดไปด้วย ดีมันเป็นอาชีพเสริมแล้วอีกอย่าง เราได้นั่งฟังเพลงด้วย แอร์ก็เย็นบรรยากาศก็ดี
บัวบางทีมา3คันรถคันรถหนึ่งประมาณ 35 36 ที่ ถ้าแพงมันก็จะโอเค แต่ถ้าถูกมันก็นับราคาไม่ได้ ถูกเราก็ขายช่วยสวน ถ้าแพงก็สวนช่วยเรากำหนึ่งต่ำๆเนี่ย50 บาทเราก็คนละครึ่งกับสวน ตะกร้าหนึ่งก็30 กรัม หนูคำนวณดูว่ามันเท่าไหร่
พอเราพูดถึงคำว่าคนที่ทำงานกลางคืนเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงคนที่ทำงานบริการด้านความบันเทิงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปพบกับพวกเขากันครับ สวัสดีครับคุณเอม
สวัสดีครับ
ผมชื่อเอมเหมือนกันครับ
ชื่อเอ็มเหมือนกันโอเค
<laughs>
เชิญนั่งครับ
<laughs>
สวัสดีครับ จากกายเจิมขวัญ อายุ 37 ปี หรือ AKA คนจะรู้จักในนาม M Stranger Fox หาดูพี่ได้ใน Drag Race Season 2 สวัสดีค่ะ อย่างแรกเลยคือการทำงานแบบพี่คือการทำงานปกติค่ะ บางทีมันน่าตลกว่าถามว่ามันแตกต่างกันยังไงอะทั้งที่การทำงานมันก็เหมือนกันไหมคือบุคคลส่วนมากเนี่ยก็คือเป็นผู้ใช้แรงงานอะพนักงานบริษัทก็เป็นผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเหมือนกันเราก็ทำงานใช้แรงงาน ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราเป็นนักแสดงก็เหอะมันก็คือแรงงานเหมือนกัน ความแตกต่างไม่มีเลยทำงานอย่างเต็มที่ตั้งใจทำงาน หวังว่าอนาคตจะดีขึ้น ชีวิตจะดีขึ้น ไม่แตกต่างกับคนทำงานแบงก์เลยเขาคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นเหมือนกันมาก พี่คิดว่ามันจะเป็นด้านนี้คือสังคมตัดสินเราแตกต่าง คนหาเช้ากินค่ำเพราะเราหาค่ำกินเช้า นี่คือความแตกต่าง
พูดถึงคนทำงานกลางคืนแล้ว ชุดความคิดของคนบางกลุ่มเนี่ยก็ยังมองคนกลุ่มนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ยังมีภาพลักษณ์ที่เป็นลบอยู่ ซึ่งก็ชวนไปหาคำตอบครับว่า ชุดทัศนคติเหล่านี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
โอ้ยสมัยก่อน มากลางคืนต้องแอบมาต้องหนีมาเพราะพ่อแม่ก็ไม่นิยมให้ลูกออกเที่ยวกลางคืน
จริงๆไปโทษคนมองอาจจะไม่ได้เพราะว่า ชีวิตกลางคืนถ้าสมัยย้อนหลังไปแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกโลกียสำราญมันก็จะมีโรงฝิ่นโรงบ่อนเบี้ยแล้วการออกไปใช้ชีวิตอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งอันตรายช่วงธุรกิจกลางคืนบูมมากๆเนี่ยบูมมากๆค่อนข้างจะเทียบกันอย่างอิสระเสรีคือหลัง 2475 ตอนนั้นเนี่ยระบำรำฟ้อนเอ่ยโรงงิ้วโรงอะไรต่างๆโรงหนังเนี่ยมันจะตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนจนไปถึงอาจจะตีหนึ่งตีสองตีสามพอปี 2500 เนี่ยเกิดรัฐประหารขึ้นจอมพลสฤษดิ์เนี่ยค่อนข้างจะต้องการจัดระเบียบสังคมก็มีการเข้มงวดมากขึ้นและที่สำคัญปี 2503 เนี่ยก็เป็นปีแรกที่สั่งห้ามว่าการขายบริการผิดกฎหมาย
บางครั้งบางหนไกด์เขาบอกว่าฝรั่งบ้านเขาเขาไม่ได้มาเดินกินกันแบบนี้เขาก็จะพาไปกินผลไม้แล้วก็พาไปกินหมูปิ้งแต่ที่ไฮไลท์เลยก็คือพับบัวบางครั้งเขาก็มากันกลุ่มหนึ่งก็ต่างคนต่างพับ ต่างคนต่างลายที่ว่าสนุกนะบางคนเขาบอกเลยนะว่าเขาอยากพับบัวพอเห็นคนนี้พับกลุ่มแรกพับทำไมเขาไม่ได้พับไกด์ก็ต้องพามาพับคือว่ามันเหมือนกิจกรรมที่มันไม่ได้ยากมาก
มูลค่าหรือว่ารายได้หรือตัวเม็ดเงินที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจากเศรษฐกิจยามราตรี ในรายงานของธนาคารโลกในปี 2563 นะคะเป็นเกือบ 4.5 ถึง 4.8 นะคะพันล้านเหรียญสหรัฐ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วตัวของความเป็นพหุลักษณ์ของกรุงเทพในช่วงยามราตรีเนี่ยมันมีความสำคัญทั้งในลักษณะของการที่สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเป็นตัวดึงดูดผู้คนนะคะให้เข้ามาใช้ชีวิตรวมทั้งสร้างงาน อีกอย่างหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือว่าชีวิตของผู้คนท้องถิ่นของในพื้นที่ของเศรษฐกิจยามราตรีของในเมืองนี่ก็มีความสำคัญ คือเขาสามารถจะใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น ชีวิตเมืองก็น่าอยู่
The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
คือเราได้ทำงานสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักเนี่ยคือทุกวันมันคือความสุขอยู่แล้วทีนี้เผอิญว่างานที่เราชอบมันเป็นงานให้ความสุขคนอื่น แล้วคนอื่นมีความสุขไปกับเรา มันคือ win-win situation อะ คืออยู่ก็ได้ความสุขเราก็ได้ความสุขแล้วถามว่าความสุขมันสำคัญขนาดไหนในชีวิตคน คนเราไม่มีความสุขอยู่ไม่ได้ค่ะ คือคนภายนอกอาจจะมองว่ามันคือการกินดื่มเมาหัวลาน้ำแล้วกลับบ้านแต่จริงๆแล้วว่าคนเรารับมือกับความทุกข์ไม่เหมือนกันบางคนรับมือกับความทุกข์ในการนอนอยู่บ้านนั่งสมาธิแต่บางคนต้องการออกมาสังสรรค์อยากมีเพื่อนเพื่อปลดความทุกข์หรืออยากดื่มให้ลืมความทุกข์ พี่ไม่ได้บอกว่าการดื่มการเที่ยวกลางคืนมันดีซะหมดแต่จะบอกว่ามันไม่ได้แย่ทั้งหมด ถามว่าคนทำงานกลางคืนมีส่วนขับเคลื่อนสำหรับประเทศชาติไหมแน่นอนค่ะยิ่งในกรุงเทพเนี่ยนอกจากคนจะไปชื่นชมกับ แกรนด์พาเลส มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวคนที่มาเที่ยวเขาก็มาเที่ยวมาหาความสุขในยามราตรีในเมืองในกรุงเทพเหมือนกัน
กลุ่มคนที่ขับเคลื่อนสังคมกลุ่มนี้เนี่ยด้วยลักษณะงานแล้ว พวกเขามีความจำเป็นที่จะต้องทำงานในช่วงเวลากลางคืนครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะครับ หลายคนเนี่ยทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำครับ
ครับสวัสดีครับผมชัยพรสุจิตพรนะครับเป็นคนกรุงเทพหน้าที่การงานปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการอาวุโส ในส่วนงานระบบโทรคมนาคมในรถไฟฟ้า MRT ครับดูงานโครงข่ายของโทรศัพท์เคลื่อนที่ใน MRT ทั้งหมด คอนเซปต์เราก็คือทำไงก็ได้ให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกว่ามันมีอยู่คือทุกคนสามารถเดินลงไปใช้งานได้ตลอดโดยไม่ต้องมีคำถามว่าเฮ้ยมันเดี๋ยวฉันจะลงใต้ดินแล้วนะแค่นี้ก่อนนะ คือมันต้องใช้งานได้ตลอดเส้นทางจนถึงจุดหมายปลายทางของผู้โดยสารนะฮะ เพราะเราไม่รู้ผู้โดยสารเราแต่ละคนมีความจำเป็นในชีวิตยังไงบางคนต้องติดต่องานอาจจะต้องประชุม teleconference กันหรืออะไรกันผ่านทางมือถือถ้าณวันหนึ่งถ้ามันระบบโทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ในรถไฟฟ้าใต้ดินในมุมมองของเราเราว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่ซึ่งผู้โดยสารที่มาใช้เนี่ยในปริมาณเป็นแสนคนต่อวันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่และปัญหามันจะใหญ่ตามสเกลของคนใช้ซึ่งเราจะใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณ4ชั่วโมงต่อวันในการที่จะไปดูแลบำรุงรักษามันซึ่งหมายความว่า22สถานีกับความยาว50กิโลเมตรเนี่ยเรามีเวลา4ชั่วโมงในการที่จะดูแลมันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแบ่งการดูแลมันว่าวันนี้จะไปที่นี้ที่นี่แล้วก็วนกลับมาต้องครบรอบภายใน1เดือน6โมงเช้าของคนปกติมันคือเที่ยงของพี่บ่ายสองคือ8โมงเช้ามันก็จะสลับกับคนอื่นนะคนอื่นเขาก็จะไปนู่นไปนี่ไปห้างไปอำเภอไปโรงพยาบาลไปติดต่อราชการทำบัตรประชาชนทำพาสปอร์ตหรือจะไปห้างเดินเล่นกินข้าวเราทุกอย่างจะต้องมากองอยู่ที่ช่วงเวลา บ่ายๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีทั้งหมดนะมันก็คือเวลาของเราอ่ะมันจะมีสั้นถ้าคุณวันนี้ไปอุ้ยฉันลืมเอกสารตัวนี้ฉันลืมไอ้นั่นฉันลืมไอ้นี่คุณต้องไปพรุ่งนี้มาใหม่
ศบครายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทย วันนี้ระบุยอดติดเชื้อรายใหม่สูงสุดยังคงเป็นพื้นที่กทมที่ 2,631 คน รวมสะสมทะลุ 1,575 คน
เมื่อตอนก่อนหน้านี้ก็ดี แต่พอมาตอนนี้ยิ่งเงียบลงไปอีก จากเคยได้100ก็มาเหลือ80จาก80ก็เหลือ60แต่พี่ว่าตั้งแต่มีโควิดเข้ามาเหลือ50เหอะเวลาดีเราก็ขาย เวลาไม่ดีเราก็ต้องขายช่วยเขา คือแม่ค้ากับลูกดงก็ต้องยำกันไปเรื่อยๆ ก็คือเราช่วยกัน
ช่วงโควิดร้านเขาปิดเราก็เสียรายได้ไปเยอะ แล้วแทนที่เราจะได้ศุกร์700เสาร์700หายหมดโควิดมาหายหมดไม่ได้อะไรเลย
ธุรกิจกลางคืนเราเนี่ยของกรุงเทพเนี่ยก็ติดอันดับโลกนะติดเป็นอันดับ1ใน 11 เมืองของโลกจาก CNN แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่มีองค์กรที่มาจัดการเรื่องนี้ ประเทศที่มันมี 57-58 เมืองหรือ 24 ประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาจะมีลักษณะของการจัดการธุรกิจกลางคืนเกิดขึ้น มีการทำอย่างจริงจัง ถามว่าการจัดการนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำหน้าที่อะไร เขาจะเป็นตัวกลางเนี่ยที่ประสานคนทำธุรกิจกลางคืน รัฐบาลท้องถิ่น แล้วก็คนที่อยู่ พื้นที่นั้นๆเนี่ยให้เศรษฐกิจราตรีเนี่ยขับเคลื่อนไปได้ แต่บ้านเราเนี่ยยังไม่มี ถามว่าบ้านเราใครมาจัดการเรื่องพวกต่างๆ เหล่านี้ จะสังเกตว่าช่วงโควิดเนี่ยมีการร้องเรียนกันก็จะเป็นกรมแรงงาน แล้วก็จะมีสมาคมผู้ประกอบการเนี่ยนะลุกขึ้นมาต่อรองกับรัฐกันเอาเอง
นอกจากนี้นะคะ ทางกลุ่มเขายังมีการจัดกิจกรรมสั่งปิดได้ก็ต้องเยียวยาด้วย ตบส้นสูงพบกันหน้าทำเนียบค่ะ มีการนำรองเท้าส้นสูง และเขียนข้อความติดไว้มาเรียงรายกันนะคะ ข้อความบางข้อความก็เขียนบอกว่าการเยียวยา แต่ว่ารัฐไม่ได้แก้ปัญหา แก้ผ้าเอาหน้ารอดอย่างนี้เป็นต้น เขาก็บอกว่าภาษีก็เสียเหมือนคนอื่นแหละ แต่ทำไมไม่มาเยียวยากันบ้างนะคะ
ในภาคส่วนของเศรษฐกิจยามราตรีส่วนใหญ่คนจะมักจะพูดถึงแต่นักท่องเที่ยวหรือผู้มาใช้บริการ เพราะว่าเขาเป็นผู้นำเม็ดเงินขึ้นมา แต่ถึงกระนั้นก็ตามในส่วนนี้ค่ะก็อาจจะต้องมีการที่ให้ความคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะในเรื่องของคุณภาพของการบริการหรือคุณภาพชีวิตเวลาที่เขามีอยู่แต่อีกส่วนหนึ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คืออีกคนที่ทำงานในภาคของเศรษฐกิจยามราตรี ควรจะมีการที่จะสร้างในเรื่องของการคุ้มครองทางสังคม ในรูปแบบที่มีการจัดการแบบยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะเพื่อให้ได้รับการคุ้มครองในกรณีที่เขาเจ็บป่วย หรือว่าในกรณีที่เขาไม่สามารถทำงานได้ ในเรื่องของตัวผู้ประกอบการควรจะมีการออกงานในเรื่องของมาตรการต่างๆ ที่ให้ความช่วยเหลือ รวมทั้งอาจจะเป็นเรื่องการคุ้มครองทางสังคมด้วย
พี่ว่ามันจะดีมากเลย ถ้าสมมติว่ารัฐบาลหรือบุคคลผู้สามารถทำได้เนี่ยมีแคมเปญอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น มันมี Unseen in Thailand ส่งเสริมการท่องเที่ยว มี Amazing Thailand มีอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ add กิจกรรม activity ของการเที่ยวกลางคืนเข้าไปด้วย พี่ว่าโลกของคนกลางคืนเนี่ยมันสามารถสร้างเม็ดเงิน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คนกลางวันเขาฉายสปอตไลท์ขึ้นมา เราก็จะสว่างขึ้นอ่ะ นึกออกไหมมันก็จะความน่ากลัวจะน้อยลง คนก็รู้จักเรามากขึ้น จากคนที่ไม่รู้จักเราแล้วกลัว มันก็จะทำให้อยู่ใกล้กันมากขึ้น เป็นเรื่องที่ธรรมดาขึ้น แล้วมันจะตัดปัญหาของมุมมองที่คิดว่าคนกลางคืนน่ากลัวหรือจับต้องไม่ได้
ธุรกิจยามราตรีเนี่ยจะประกอบด้วย 3 ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือคุณลูกค้าที่ไปเที่ยว อันที่2ก็จะเป็นคนทำงาน อันที่3ก็คือผู้ดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป โดยเฉพาะคนทำงานไม่สามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยหรืออย่างมีความสุขได้เนี่ยธุรกิจยามราตรีก็จะไม่ประสบความสำเร็จเลยแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแบบยั่งยืน โดยปกติแล้วเนี่ยแม้แต่ตอนกลางวันกลุ่มเสียงเล็กเสียงน้อยเนี่ยก็ถูกมองข้ามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเนี่ยก็ อาจจะต้องยิ่งใส่ใจเขามากขึ้น
อย่าลืมว่าในเรื่องของวัฒนธรรมโดยทั่วไปของประเทศไทย ซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของอุษาคเนย์ค่ะ ชีวิตกลางคืนและวัฒนธรรมการแสดง หรือว่าชีวิตธรรมการใช้ชีวิตกลางคืน เป็นส่วนประกอบสำคัญเช่นกัน ฉะนั้นถ้าจะทำมันสามารถจะมีการออกแบบพูดคุย หรือหาวิธีการแนวทางโมเดลต่างๆ ที่ทำให้การสร้างเศรษฐกิจกลางคืนที่มันเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตชุมชน ที่ไม่แปลกแยกว่าคนข้างนอกเข้ามาใช้ชีวิตอย่างเดียวอย่างเงี้ยได้เช่นกันค่ะ
โดยสภาพโดยรวมเราถามว่ามันดีไหมมันมีความสุขมันโอเคกับตรงนี้ไหมในฐานะที่เราเป็นคนกรุงเทพเราก็เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้มาตลอดเนี่ยมันดีขึ้นแต่ถามว่าดีอย่างที่เราต้องการไหมก็ยังแต่เราอยากเห็นมันดีขึ้น
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ชวนคิดครับ ในเมื่อโลกของคนกลางคืนเนี่ยก็มีคุณค่าใช่ไหมครับ ทุกคนได้เห็นแล้วว่าพวกเขาเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนที่ขับเคลื่อนสังคม เป็นกลุ่มคนที่ทำให้ชีวิตของพวกเราในช่วงกลางวันเนี่ยสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น แต่ว่าหลายอย่างพวกเขากลับไม่ได้รับอย่างเท่าเทียมกันกับคนทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย ทั้งที่คนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ทำงานที่ทำให้กรุงเทพมหานครนั้นสว่างไสวเป็นเมืองที่น่าอยู่แบบที่เราเห็นทุกวันนี้
เมื่ออาทิตย์ลับขอบฟ้า ผู้คนส่วนใหญ่ก็เสร็จสิ้นภารกิจของตัวเอง และเมื่อราตรีปรากฏกายขึ้น ผู้คนอีกมากมายก็เริ่มออกมาปฏิบัติภารกิจของตัว แต่ถ้าเรายังอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ คนทำงานกลางคืนที่เราเข้าใจก็จะถูกมองในด้านลบ เราก็จะไม่มีทางทราบได้เลยว่า ใครที่คอยดูแลเมืองในตอนที่เราหลับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน กิจการค้าขายในยามราตรี การเก็บขยะ และบุคลากรด้านต่างๆ ที่คอยบริการนักท่องเที่ยว ล้วนเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเมืองในยามค่ำคืนเพื่อส่งต่อให้กับเราเมื่อยามฟ้าสาง กรุงเทพจะสว่างไสวไม่ได้เลย ถ้าเราทิ้งให้คนทำงานกลางคืนหมองหม่น เพราะกรุงเทพไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยพลังจากแสงอาทิตย์เท่านั้น แต่แสงจากดาวดวงน้อยๆ เหล่านี้ ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้กรุงเทพสมเป็นนครมหาธานีตราบจนถึงทุกวันนี้
จะต้องมีรอยยิ้ม มีความอดทน ต้อนรับขับสู้ มันก็คือแรงงานชนิดหนึ่งทางวิชาการก็จะเรียกแรงงานอารมณ์ใช่ไหมคะ
คุณสามารถรับแรงกดดันได้หรือเปล่า เพราะว่าในอาชีพท่องเที่ยวมันจะต้องได้รับแรงกดดัน
มันเป็นงานบริการเหมือนกันค่ะเราต้องทำด้วยใจโอ้ยเหนื่อยจังไม่อยากทำเลยพอเราเข้าไปเจอลูกค้ามาเราก็ต้องทำให้เขาดีที่สุดนะคะ